สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามาดูหอพักที่เป็นอีกหนึ่งหอพักที่แบบติดถนนเลย ใครที่ต้องการแบบโดยสารรถโดยสารอะไรพวกนี้นะคะสองแถวไปสายมอใหม่มอเก่านี้ได้หมดเลย พิกัดหอนี้อยู่โซนท่าขอนยางนะคะ ห้องที่เข้ามาดูตอนนี้คือเตียงเดี่ยวค่ะ แอดให้ดูนะคะ นี่เลย เตียงเดี่ยวขนาดห้าฟุตนะคะ เหมาะสำหรับอยู่คนเดียวก็ได้ สองคนก็มีเตียงคู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูเตียงคู่นะคะ โอเค ห้องราคาย่อมเยาค่ะ หอที่อยู่นี่คือหอ Center Place สองนะคะ มีชุดโต๊ะทำงานให้หนึ่งชุด ห้องแบบ เล็กๆ <laughs> มินิมอลสำหรับอยู่คนเดียวสบายๆเลยค่ะทุกคน โอเค มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีทีวีนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยภายในห้องเลย ห้องนี้เป็นห้องแอร์ แต่ก็มีเพดานพัดลมให้ ซึ่งเพดานพัดลมข้อดีของเพดานพัดลมก็คือว่า เอ่อ อากาศมันจะแบบหมุนไปทั่วแล้วมันก็จะทำให้แบบห้องมันแบบ โล่งๆสบายๆ ลมมันแรงๆ โดนเราด้วยนะคะ โอเค โต๊ะทำงานแบบนี้ แล้วพาไปดูตู้เสื้อผ้าค่ะ ดูตู้เสื้อผ้ากัน ตู้เสื้อผ้าก็ ไม่เล็กนะคะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็สามารถเก็บของได้เยอะ เก็บของได้จุเหมือนกันเลยนะคะ มุมในโทรศัพท์อาจจะดูใกล้ๆหน่อย แต่ว่าแอดถ่ายวิดีโอแบบ เก็บไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวยังไงค่อยไปดูตอนตัดต่ออีกทีหนึ่งนะคะ หลังห้อง ระเบียงหลังห้องก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ทุกคนสามารถตั้งราวตากผ้า ตากผ้าได้เหมือนกันค่ะ แต่แอดพาดูห้องน้ำ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ มีถังรองน้ำให้ด้วย สำหรับใครอยากอาบน้ำเย็นๆก็รองน้ำใส่ถังไว้ได้เลย สุขภัณฑ์ชักโครกอย่างดีค่ะ แล้วก็มี มุมที่เป็นอ่างล้างหน้านะคะ โอเค ห้องนี้เป็นห้องมุมค่ะ ก็เลยจะมีแบบหน้าต่าง มีหน้าต่างให้เราด้วย เดี๋ยวแอดจะพาไปดูอีกห้องนึง อ๋อ ที่นี่มีทั้งเน็ต Wi-Fi แล้วก็สายแลนนะคะ อีกห้องหนึ่งจะเป็น ห้องเตียงคู่ค่ะ โอ้โห ลายผ้าปูที่นอนน่ารักมาก ห้องเตียงคู่นะคะ อยู่ได้สองคน เตียงขนาดสามฟุตครึ่ง เตียงขยับได้นะคะ ขยับแบบออกห่างกันนิดนึงก็ได้เหมือนกัน ห้องนี้ก็น่าอยู่นะคะ ตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็น มีทีวี โต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งให้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากได้รายละเอียดหอนี้ก็สามารถ inbox หาแอดได้นะคะ นี้เลย เพดานห้องมีพัดลมเหมือนกันจ้ะ โต๊ะเครื่องแป้งก็แบบกระจกใหญ่สามารถเห็นได้เต็มตัวเลยนะคะ หอนี้ติดถนนค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดจะให้แบบลองมองผ่านออกไป อ่า เห็นไหมอะ เราจะต้อง ขออนุญาตเลื่อนมุงลวดนะคะ อ่า เห็นไหมติดถนนเลยนะคะ ตรงข้ามมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคน คือเดินข้ามไปก็ถึงเซเว่นแล้ว มีร้านแบบถ่ายเอกสารด้วย จุดนี้สามารถรอรถโดยสารรถสองแถวได้เลยค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบห้องแบบเหมือนตรงกลาง ตรงกลางก็ จะเป็นห้องที่ไม่ได้มีหน้าต่างด้านข้างแบบนี้นะคะ ห้องน้ำเหมือนกันจ้ะ ห้องน้ำเหมือนกันเลย ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรา มีถังรองน้ำนะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์แบบอย่างดีค่ะ มีอ่างล้างหน้า ราคาห้องโอเคนะคะ ย่อมเยาเลย เปิดออกอากาศก็ค่อนข้างที่จะแบบถ่ายเทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องนึงค่ะ อีกห้องนึงก็จะเป็นห้อง เตียงเดี่ยวนะคะ ห้องเตียงเดี่ยว ห้องเตียงเดี่ยวห้าฟุต ห้องนี้ก็ไม่ใช่ห้องมุมค่ะ เป็นห้องแบบเหมือนระหว่างกลางอะนะคะ ก็อาจจะไม่มีหน้าต่างที่เหมือนห้องมุมค่ะ แต่ว่าจะมีหน้าต่างแบบนี้ เป็นหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศได้เหมือนกันค่ะ อย่างดีเลย มีผ้าม่านให้ ทุกห้องมีผ้าม่านให้อยู่แล้วนะคะ มี ทีวี ตู้เย็น โต๊ะทำงานก็คือมีครบเลย แบบนี้เลยค่ะ เตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้เราแบบนี้นะคะ ห้องน้ำเหมือนกันจ้ะ ห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์อย่างดีแล้วนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ถังรองน้ำ แล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ ด้านหลังห้องฝั่งทางนี้ก็กว้างนะคะ หลังห้องกว้าง มีพื้นที่ซักล้างให้เราด้านหลังด้วย ตากผ้าได้เลย ถ้าเราเปิดแบบประตูเนี่ย อากาศตรงนี้จะวิ่งผ่านเลยค่ะทุกคน คือระบายอากาศได้ดีมาก ห้องไม่ร้อนนะคะ ห้องที่อยู่นี่เป็นห้องแอร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงแอดจะลงรายละเอียดหอนี้ไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งลิงก์ให้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลก่อน ทักแชทมาหาแอดได้เลยนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามแฟนเพจ อี คิว Advertising ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube ikkyuads นะคะ Instagram ikkyuads ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามช่อง ikkyuads อยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนค่ะกด subscribe แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปไหนก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ